ซึ่งเป็นครั้งแรกในการขับรถจักรยานที่สหรัฐอเมริกาที่เมืองวอชิงตันดีซีแห่งนี้นะครับ100กว่าเมตร 550 เมตรนะครับ ผมได้กลิ่นความเจริญที่นี่ครับทุกคน เย้ได้แล้วมาแล้วครับ คือชนนี่คือรถเราพังนะ รักษาความปลอดภัยคือจะมีตำรวจยืนอยู่ทุกจุด สวัสดีครับ แล้วเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเป้ลุยโลกนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กันที่วอชิงตันดีซีนะครับ ข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นรัฐสภาวอชิงตันแคปิตอลนะครับ เป็นรัฐสภาที่ประชุมเกี่ยวกับราชการแล้วก็เกี่ยวกับสภาคอนเกรสนะครับ เวลาที่มีประชุมอะไรใหญ่ ๆ นะครับ เขาก็จะมากันที่นี่ วันนี้นะครับเราเปิดคลิปด้วยข้างหลัง ซึ่งวอชิงตันดีซีนี้เป็นเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนมากคนจะคิดว่าเมืองนิวยอร์กเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองหลวงนะ แต่ไม่ใช่นี่ครับวอชิงตันดีซีที่วอชิงตันดีซีแห่งนี้นะครับ ก็จะมีประวัติศาสตร์ มีศูนย์กลางทางการเมืองมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหม ความมั่นคง สภาคอนเกรส แล้วก็ White House นะครับ เป็นที่อยู่ของประธานาธิบดีอีกด้วย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันรอบๆวอชิงตันดีซีว่าเขามีอะไรกันบ้าง ได้กลิ่นอะไรไหมทุกคน ผมได้กลิ่นความเจริญที่นี่ครับทุกคน เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองที่แบบว่าสะอาดมากครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นคนอเมริกันจะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็เวลาที่มีผู้นำระหว่างระดับประเทศเขามานะครับ เขาก็จะบินตรงมาลงที่วอชิงตันดีซีเลย ซึ่งสนามบินวอชิงตันดีซีอยู่ไม่ไกลจากในตัวเมืองก็คืออยู่ห่างประมาณ 15 นาที ไม่ไกลมากขนาดวันนี้เป็นวันทำงานนะ9โมง10โมงนะ ผมออกมาจากรถไฟฟ้าใต้ดิน คือยังเงียบมากเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นวันหยุดอะโอเค เดี๋ยวเราเดินดูถ่ายรูปกันก่อนครับ นี่วอชิงตันดีซี เมืองเขาน่าอยู่มากทุกคนเงียบมากครับวอชิงตันเป็นเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และเป็นสถานที่ราชการที่ใหญ่ที่สุดคอยควบคุมเกี่ยวกับภาครัฐบาลนะครับ แล้วก็ภาคทหารความมั่นคงกระทรวงกลาโหมจะอยู่ที่นี่หมดเลย เป็นจุดศูนย์รวมของการปกครองของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว ที่นี่นะมีความปลอดภัยสูงมาก เวลาคนจะเข้าขับรถเข้ามาก็คือนี่เขากั้นแผงเหล็กกันอย่างนี้เลยทุกคน แผงเหล็กคือจะขับชนไม่ได้นะครับ รถเราพังก่อน <laughs> ถ้ารถที่ไม่มีใบอนุญาตให้เข้าพื้นที่ในรัฐสภาเขาก็จะไม่ได้เปิดแผงเหล็กเนี่ยเห็นไหมเห็นแผงเหล็กนั่นไหมเขาเปิดกั้นขึ้น ถ้าคือชนนี่คือรถเราพังนะ แล้วก็ที่นี่รักษาความปลอดภัยคือจะมีตำรวจยืนอยู่ทุกจุด จะมีทั้งรถตำรวจ แล้วก็มีทั้ง secret ตำรวจที่แบบว่ายืนประจำจุด แล้วก็มีทั้ง secret ตำรวจที่ปั่นจักรยานไปรอบๆนะครับ คือความปลอดภัยสูงมาก เพราะว่าเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นที่สำคัญของประเทศครับ และเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เดินมาทางตอนใต้ของรัฐสภานะครับ แล้วก็เดินอ้อมมาทางเหนือของรัฐสภา ตอนนี้เราอยู่ตรงทิศเหนือของ ของ Capitol แล้วนะครับ ตอนเช้าๆคนจะมาออกกำลังกายที่นี่กันเยอะมากครับ เพราะว่าอากาศมันร่มรื่นทางเหนือของรัฐสภานะครับ ซึ่งเราจะสามารถแพนกล้องไปที่หน้ารัฐสภาได้นะครับ ก็คือเราจะเห็น Washington Monument นะครับ เป็นอนุสาวรีย์เสาหินอ่อนที่สูงประมาณ 500 กว่าเมตร 550 เมตรนะครับ ที่สร้างขึ้นจากหินอ่อนเพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองวอชิงตันดีซีแห่งนี้ครับทุกคน เราสามารถเห็นเจ้าแท่งนี้ได้ทั่วเมืองเลยนะครับ เพราะว่ามันสูงมากแล้วมันตั้งตระหง่ามาก ถ้าเรามองจากแผนที่นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงกับรัฐสภาเลย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงกลางของ Capitol สภาของวอชิงตันเลยนะครับ ก็คือข้างหน้าสภานะครับจะมีสระน้ำแล้วก็มีพระบรมรูปทรงม้า แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรัฐสภา และถัดไปนะครับ นี่เป็นเสาตั้งตระหง่านเดี๋ยวเราจะเดินเล่นในสวนไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ขอชมบรรยากาศรอบๆของรัฐสภาก่อน เราเดินรอบรัฐสภามาแล้ว ในสระน้ำจะมีเป็ดด้วย แล้วก็มีคนสูบบุหรี่ด้วย เราเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะถึงอนุสาวรีย์เสาหินสีขาวของวอชิงตันดีซีนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเดินผ่านกับโบสถ์นะครับ แล้วก็มีนักเรียนมานั่งทัศนศึกษา ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาจากรัฐสภามาครึ่งทางแล้ว เพราะว่าดูจากสายตาคือมันไม่ไกลมากเลยนะ แต่เราเดินมาเกือบจะ 2 กิโลแหละ เพราะว่าไอเสาหินหลักอันเนี้ยนะครับสามารถมองเห็นได้ทั่วเมือง ไม่ว่าเราจะไปทางไหนของวอชิงตันดีซีเราก็สามารถมองเห็น ซึ่งทำให้มันดูใกล้มากทุกคน แต่จริงๆแล้วมันคือไกลมาก แต่ว่าเราเดินสบายๆ เดินชิลๆนะครับ สนุกสนาน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ Monument Capitol Monument Washington นะครับ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองของวอชิงตันดีซีแห่งนี้ และรอบๆฐานก็จะประดับประดาไปด้วยธงชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นวงกลมล้อมรอบ เป็นเสาหินอ่อนที่ใหญ่มากครับทุกคนสามารถมองเห็นได้จากทั่วทั้งเมือง และนอกจากนั้นนะครับเราก็สามารถมองเห็นเครื่องบิน เพราะว่าสนามบินของวอชิงตันจะอยู่ใกล้กับตัวเมืองมาก ซึ่งต่างจากหลาย ๆ เมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือทั่วโลกนะครับ ซึ่งสนามบินจะออกห่างไปจากตัวเมืองไกลมาก แต่ที่นี่คือสะดวกมากสำหรับเวลาที่มีผู้นำระดับโลกนะครับ มาทำการประชุมหรือมามีงานสัมมนาต่างๆ เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ เขาก็สามารถนั่งเครื่องบินมาลง ในตัวเมืองแล้วก็นั่งรถต่อมาที่สภาอีกประมาณแค่ 10 นาทีเท่านั้นครับทุกคนซึ่งสบายมากแล้วก็ตึกราบ้านช่องตรงนี้ก็คือจะไม่สูงเพราะว่าเครื่องบินจะสามารถลงจอดได้ซึ่งคนที่เป็นประธานาธิบดีจำเป็นจะต้องมาอยู่ที่ White House แห่งนี้นะครับเพราะว่ามีความปลอดภัยและความมั่นคงที่สูงมากจะมีตำรวจและทหารคอยอารักขาตลอด 24 ชั่วโมงมีกล้องมากกว่า 1,000 ตัวรอบรอบบ้านของประธานาธิบดี White House นะครับเดี๋ยวเราจะซูมเอาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะแพนกล้องขึ้นไปว่าเสาหินนี่มันสูงตั้งหงาขนาดไหน เราจบจาก Monument Washington <laughs> แล้วนะครับเรากำลังจะเดินไปที่ War II ของวอชิงตันนะครับก็คือสงครามโลกครั้งที่2เพื่อรำลึกถึงบุคคลที่มีความสำคัญเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับเที่ยง 18 แดดดีมากครับอากาศ 25 องศาเดินสบายๆอุ่นๆจักรแล้เริ่มเปียกไม่ถึงกับร้อนมากนะครับเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบทุกคนเขียวแล้วก็สะอาดมากเพราะว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกาทุกอย่างคือดีมากแต่ถ้าคุณข้ามสะพานจากเมืองนี้วอชิงตันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะจะเป็นคนละแบบกันเลยมันเป็นการเหลื่อมล้ำก็คืออยู่ติดกันมากเลยแต่ว่าความชีวิตความเป็นอยู่ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและที่เราเห็นอยู่นี่นะครับก็คือ World War II Memory นะครับเป็นความทรงจำเกี่ยวกับสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกนะครับซึ่งที่แห่งนี้นะครับจะแบ่งแต่ละเสาก็คือเป็น state ของประเทศสหรัฐอเมริกาจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งก็คือแอตแลนติกกับแปซิฟิกนะครับซึ่งแต่ละเสาจะมีชื่อเมืองต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเราสามารถเดินดูรอบๆได้เราจะเริ่มจากฝั่งแอตแลนติกก่อนนะครับ ที่เราเดินขึ้นไปนะครับก็คือเป็นรูปปั้นของท่านอับราฮัมลินคอล์นนะครับซึ่งตั้งตระหง่าอยู่ตรงกลางใจเมืองห่างจากสภารัฐสภาแล้วก็ตรงมาตรงเสาตรงกลางแล้วก็สุดติดกับแม่น้ำนะครับจะเป็นที่ตั้งของอับราฮัมลินคอล์นซึ่งจะขีดเส้นตรงจากตรงเนี้ยไปถึงรัฐสภาคือเป็นเส้นตรงยาวมาเลยและถ้ามาด้วยรถเข็นวีลแชร์นะครับไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าที่นี่เขา มีบริการทางขึ้นสำหรับวีลแชร์ตั้งตระหง่าคือสร้างมาใหญ่มาก ทุกคนสามารถเข้าชมรูปปั้นของอับราฮัมลินคอล์นได้ที่นี่นะครับ สถานที่แห่งนี้ถ่ายทำภาพยนตร์เยอะมากเกี่ยวกับเวลาที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาถ่ายทำกันที่สถานที่แห่งนี้ที่เมืองแห่งนี้นะครับ ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับกับรูปปั้นท่านอับราฮัมลินคอล์น นี่ เป็นประธานาธิบดีคนที่สองแล้วก็เป็นประธานาธิบดีที่มีชื่อเสียงมากครับ ตั้งแต่ปี 1800 นะครับ อับราฮัมลินคอล์นนี่ เป็นบุคคลสำคัญในการประกาศเลิกทาสนะครับทำให้เป็นประธานาธิบดีที่คนสหรัฐอเมริการักแล้วก็เคารพ ตรงฝาผนังนี้นะครับเขาก็จะ เขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นไว้ที่สองข้างฝาผนังเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายนอกจากรูปปั้นอับราฮัมลินคอล์นแห่งนี้นะครับ คือสร้างมาจากหินอ่อนสีขาว ซึ่งทำออกมาได้สวยงามมาก และคนก็เยอะมากด้วยเช่นกัน ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้เช่ารถจักรยานนะครับ เพื่อที่จะปั่นไป White House ซึ่งเป็นครั้งแรกในการขับรถจักรยานที่สหรัฐอเมริกาที่เมืองวอชิงตันดีซีแห่งนี้นะครับ ซึ่งสะดวกมากเลยเขาให้ใช้ฟรี 45 นาที แล้วหลังจากนั้นก็จะคิดเงิน แต่ว่าเขาจะหักเครดิตเราไปก่อน 33 US ดอลลาร์เผื่อว่าเราจะขโมยรถจักรยานของเขาครับ แล้วตอนนี้เราก็ขับปั่นมาเรื่อยๆนะครับสวนสาธารณะที่นี่คือดีมาก How are you, friend? First time?
Scared. I'm scared.
นี่คือบ้านของประธานาธิบดีนะครับ เรียกว่า White House นะครับ สำหรับคนที่เป็นประธานาธิบดีนะครับ ก็จะต้องมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ระหว่างดำรงตำแหน่ง 4 ปีนะครับ ข้างในก็จะมีความปลอดภัยที่สวยที่สูงมาก มีทหารคอยอารักขา มีตำรวจคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าตำรวจยืนอยู่ทุกจุดเลยนะครับสำหรับบ้านประธานาธิบดีแห่งนี้ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Apple Store ที่ Washington DC นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาถอยโทรศัพท์เครื่องใหม่ iPhone 17 Pro นะครับ 512 GB ครับนี่แล้วได้มาแล้วครับ สีน้ำเงินเป็น Blue Dark นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะ unbox กันนะครับกับ iPhone 17 Pro 512 GB เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดก่อน เราต้องแกะลอกสติกเกอร์ออกหนึ่ง นี่ 5 4 3 2 1 เย้ ได้แล้วมาแล้วครับ iPhone ของที่เขาแถมมาให้นะครับก็คือสายชาร์จ แล้วก็ตัวเครื่องจะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับ ตื่นเต้นครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ จาก iPhone 12 Pro ไปที่ iPhone 17 Pro นะครับ ได้มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เรากำลัง activate เครื่องใหม่อยู่นะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปที่โรงแรมดีกว่าไปทำที่โรงแรม เพราะว่าปลอดภัยกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อนะครับทุกคนได้ Apple มาใหม่แล้วแต่ปัญหาคือ เวลา activate นะครับ โทรศัพท์ของผมก็จะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามี challenge ใหม่คือเราต้องเดินกลับไปที่โรงแรมด้วยตัวเองเพราะเมื่อกี้ผมดูแผนที่จากที่ Apple Store นะครับ ไปที่โรงแรมใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมไม่สามารถเรียก Uber ได้เพราะว่าโทรศัพท์ผม activate อยู่อ๋อลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยว่ามันต้อง activate แบบใช้เวลานานมากกว่า เพราะว่าข้อมูลในโทรศัพท์ผมเยอะ เดินออกมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะหาทางกลับโรงแรม แบบไม่ใช้แผนที่ใช้ความจำในสมอง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 นาทีนะ ไม่ถึงสิ ประมาณ 8 นาที เราเดินมาได้เกือบครึ่งทางแล้ว แล้วก็ผมจำได้ว่ามันต้องมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง น่าจะประมาณนั้นนะ ทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ผมจำทางผิด แล้วก็หลงทาง แล้วก็จำชื่อโรงแรมไม่ได้ด้วยทุกคน แต่ว่าจำได้ว่าโรงแรมอยู่ใกล้กับวอลมาร์ทผมก็เลยถามคนแถวนั้น คนที่ผมเข้าไปถามก็คือถามว่าวอลมาร์ทอยู่ตรงไหน คือตอนนั้นจะร้องไห้แล้วเพราะว่าหลงทาง โทรศัพท์กำลัง activate อยู่เออเป็นอะไรที่แย่มากเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมเดินมาใกล้จะถึงวอลมาร์ทแล้วนะทุกคน โอเค อย่างน้อยๆเราก็เอาตัวรอดได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มี Google Map ก็ตาม ยังดีนะที่แดดไม่ร้อน ตลกมากเลย จะเรียกรถ Uber กลับโรงแรมก็เรียกไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ โทรศัพท์ activate อยู่ เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะทำธุรกรรมทางแอปพลิเคชันไม่ได้เลย แต่ก็เอาตัวรอดได้ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Pae Lui Lok ด้วยนะครับ กลับมาถึงห้องแล้วครับทุกคนกลับมาถึงห้องโดยปลอดภัยครับ และเราก็ได้นี่ครับโทรศัพท์ iPhone 17 Pro 512 กิกะไบต์สีน้ำเงินเข้มนะครับ พร้อมกับติดฟิล์มแล้วก็เคสเรียบร้อย ภารกิจวันนี้สำเร็จครับผม เย้ เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ Look ดูนะครับ แต่งตัวเหมือนกันเลย The bag กระเป๋าสีดำ
White shirt.
and with the red
The right in black.
bag.
Black. White shoes. <laughs> And underwear?
อ่ะ no <laughs> ไปเที่ยวกันครับ ไฟแดงของสี่แยกนี้นะก็จะ ทุกคนครับเรามาถึงหน้าทางเข้าของอุทยานแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้รถเข้าไม่ได้ park ปิดนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจกันก่อน
Maybe something happened here.
I can smell natural. ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงข้างในอุทยานแห่งชาติของ Great Falls นะครับ ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเขาปิดทำการ เราก็เลยลองตัดสินใจเดินจากทางเข้านะครับ เพื่อที่จะไปที่ Customer Service ไม่น่าจะห่างจากที่นี่ไกลมากเพราะว่าเส้นทางเดินสวยมากทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมว่าท้องฟ้าตอนที่เรามาอยู่บนรถคือดำมืดนะครับ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าคือสดใสมาก ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วเราได้เห็นแสงแดดนะครับ อากาศดีมากต้นไม้สดชื่น How you feel?
Very good, very fresh,
Very good, fresh.
<laughs> very relaxed.
Yes. อุทยานแห่งชาติที่เราหาข้อมูลมานะครับ ปิดตัวลงในวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 8 นะครับ เพราะว่าทรัมป์ประกาศสั่งปิด shutdown ของ park แล้วก็ทุกอย่างที่ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าโดนปิดนะครับทุกคน เรามาเสียเที่ยว Oh, sad. I'm so sad. เรากำลังเดินกลับไปที่ทางเข้านะครับ เพื่อที่จะเรียกรถ Uber กลับไปที่โรงแรมกันทุกคนเศร้า <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ยังโชคดีที่เราได้มาที่นี่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะปิดก็ตาม <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเมืองวอชิงตันดีซีนะครับ เราก็ได้ไปเยือนอาคารรัฐสภา แล้วก็วอชิงตันโมนูเมนต์แล้วก็ลินคอล์นนะครับ ที่สุดท้ายคือบ้านของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ แล้วก็เราได้ไปถอย iPhone ใหม่ได้มาแล้วครับ iPhone 17 Pro 512 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราทำการถ่ายโอนข้อมูล เราก็เดินกลับโรงแรมแล้วก็หลงทางด้วยทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป้ลุยโลกด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ